Step ของพี่นะมันโหด มันโหดล้ำเหลือ มันโหดล้ำเหลือโอ้ดูดิเฮ้ย เล่นครั้งแรกเองนะครับ และนี่จะเป็นการเล่น Roblox ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย มาดูความเอ๋อและความโง่เขลาของผมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านชาวอะไรดี ชาว Minecraft หรือ Roblox ก็ได้นะ <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นการเล่น Roblox ครั้งแรกของผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะอัดเก็บไว้ดูเพื่อเป็นความทรงจำนะฮะเพื่อวันหนึ่งผมจะกลายเป็นมหาเทพ Roblox นะครับ <laughs> แล้ววันนี้ผมได้สมัครชื่อผมมาแล้วนะชื่อว่า TAMMER เค แซด นะ แล้วรู้สึกว่าเจ้าหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าของการเล่น Roblox ใช่ไหมซึ่งผมก็ลองกดเข้าแล้วกดออกนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะลองเข้ากันเลย อันนี้ก็จะคืออะไรเนี่ย Slayer Tycoon วี หนึ่งจุดสาม แล้วลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ
Okay.
คือผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงฝากอุ๊ย อาคาสะโคตรเท่ครับ โอเคเดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะครับ เอาละครับ ผมก็เข้ามาแล้วนะฮะ กับ Slayer Tycoon นะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ย low graphic ไม่เอา โอ้เอาไปกด low graphic เฉยแล้วมันหันหน้าไงวะ อ๋อ มาดิสัตว์เราของไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองกดอ้า มึงเจอกู อุ้ยแล้วทำไมเดินไม่หยุดเลยอะรู้สึกว่าเขาต้องกดเมาส์ขวาค้างไว้นะฮะอันนี้ชื่ออะไรวะ เดี๋ยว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 เจอผมนะครับ นี่ผู้เล่นใหม่ก็ก็โหดได้ มึงก็มาดิครับ มึงก็มาดิ เนี่ย มาดิ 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 ไปไหนกลัวเอ้ยดูมันกลัวผมอะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุกจุกจุกเดี๋ยวจุกวิชาหลบกระสุนเอ้ยไอ้นั่นแม่งกลัวเดี๋ยวผมลอยนี่แม่งก็เลยละกันทำอะไรเอ้ยคาตานะที่นี่จะไปฟันคนอื่นชื่อมึงแม่งเลวเดี๋ยวกูเข้าหลังมึงคิดว่ามึงเป็นมึงเป็นเสาหลักแล้วมึงจะโหดเหรอวะ มาดิมาดิมาดิมานัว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 จุกไปทีนึงจุกไปทีนึงมาดิมาดิกระโดดนี่ step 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 ของพี่ step ของพี่นะมันโหด มันโหดล้ำเหลือ มันโหดล้ำเหลือโอ้ดูดิเฮ้ยเล่นครั้งแรกเองนะครับ คุณผู้ชม โอ้โหเล่นครั้งแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทุกคนผมจะตายชิ้นนี้ผมจะตายเฮ้ยย่ายายทะลึ่งทะลึ่งมาดิมาดิมาดิเอาของโอ้ ถ้าผมกดสามแล้วผมจะได้ของอันนี้ไหมกดเลขสามดิแต่เมื่อกดเลขสามดิกดเลขสามแล้วจะได้อะไรอ่ะเอ้ยอะไรอะอะไรอะขว้างกูขว้างหน้ามึง กูขว้างหน้ามึง อ๋อมันก็ ตาย เล่นไงวะ นี่หนุกดีหนุกดีเอ้ยอันนี้จะเป็นการเล่น Roblox ครั้งแรกของผมนะครับโอเคเดี๋ยวลองหาอย่างอื่นเล่นดีตอนนี้ผมก็มาเจอเกมแสนสนุกที่เราคุ้นเคย Garena Free Fire ของเรานั่นเองมาดูกันว่าเมื่อเทพ Free Fire มาเล่น Roblox เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหอุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยขอลงไปก่อนละกันมาละจ้าอุ้ยเสียงเกมดังไปโอเคครับมาแล้วเสียงเกมแม่งดังนะครับผมอุ้ยของนี่ไงล่ะมี ice wall ด้วยมี ice wall ด้วยมาดิครับผม มาดิมาดิมาดิ ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ซาซอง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 มาดิครับมาดิครับ มาดิครับผมมาดิครับกูเป็นเทพ Free Fire นะเว้ยถ้าผมตั้งปุ่มเหมือน Free Fire นี้ผมตั้ง ice wall แบบง่ายจัดๆเลยครับผมอันนี้จะตายอันนี้จะตายมาดิมาดิ มาดิ มาดิโอ้โดน เอ ดับเบิลยู คุณผู้ชมผมโดน เอ ดับเบิลยู อะครับเกิดไงวะเนี่ยโอเคผมเกิดละ มาเดี๋ยวพวกนี้แม่งเจอผมนะครับ เหมือนเก่งอะ เหมือนเก่งอะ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  เหมือนเก่งอะเหมือนเก่งอะมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเจอ ยู เอ็ม พี กูซาซอง ยู พี ยู เอ็ม พี ซาใส่ ยู เอ็ม พี ซาใส่ตัวแตกตัวแตกเจอ ยู เอ็ม พี ซาใส่มาดิครับผมมาดิครับผมมาดิ มาดิ ไล่ยิงกันดิ ไล่ ไล่ยิงไล่ยิงกลางน้ำไล่ ไล่ไล่ยิงกลางน้ำครับผม เหมือนเก่งเหมือนเก่งเหมือนเหมือนเก่งโอ้โห โคตรมันก็ลูดไปเลยดิครับ เอ็ม พี ที่ศูนย์ลูดไปดิ เอ็ม พี ที่ศูนย์ลูดไปดิ เอ็ม พี เอ็ม พี ที่ศูนย์ลูดไปดิโอ้โห มันเล่น snipe กันโคตรโหดเลยอะครับโอ้มันกดเอาของยากอะดิถ้าเป็น Free Fire นี่ผมเก็บหมดไปแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้แม่งไก่ มาดิ ซัด มาดิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ป๊าบเขาให้ มาดิมาดิมาดิ มาดิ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 ล่วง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  เฮ้ยตัว snipe แม่งโหดจัด ไอตัว snipe แม่งโหดจัดขึ้นไงวะ ขึ้นไงวะขึ้นไงวะไอ้นี่ลัด เฮ้ยมึงลัดเก่งจังวะ มึงลัดเก่งจังวะโอ้โหเชี่ยตัวนี้แม่งโคตรโหด
A few moments later.
เอาละครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ใน map อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันปิดเพลงยังไงวะผมกลัวเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับผมคุณผู้ชมโหแต่ map นี้มีเมาส์ด้วยไม่ค่อยชอบเลยโอเคแล้วข้างหน้านั้นคืออะไรเนาะมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดิเราต้องซื้ออุปกรณ์เหรอมันเสียตังค์อ่ะผมไม่มีตังค์ อ๋อมาแล้วมาแล้วอะไรอะครับคืออะไรอะแล้วทำไมผมกระโดดอยู่อย่างเงี้ยอ๋อ โอเคแล้วแบบนี้เขาเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้แล้วมันบังคับยากจังวะ ไปเลย let's go boy let's go โอ้โหตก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 ไฟไฟอ้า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 ลาวา ลาวาโอ้มันเป็นน้ำโอ้ตายอ๋อ เขาให้เรากระโดดนะครับคุณผู้ชมให้กระโดดแบบว่าปลากลัวใครโหดสุดก็จะรอดไปนะครับเออคุณผู้ชมผมขอบอกอะไรไว้ก่อนนะครับถ้าเล่นอะไรแล้วมันไปขัดใจใครผมต้องขอโทษด้วยนะผมเคยเล่นครั้งแรกนะครับโอเคไปไหนอะไปไหน baby baby ไปไหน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 ไปด้วยไปด้วยไปด้วยอีกแปดวิลาวาจะมาแล้วอีกแปดวิลาวาจะมาแล้วเราขอเข้าด้วยเราขอเข้าด้วยเอ่ออ๋อ ตัวผมเว้ยทำไมมันโหดจังอะ โอ้แล้วไปไหนต่อ baby อ๋อตรงนี้เราจะรอดจากลาวาโอ้แหลกแหลกแหลกเลยแหลกเลยโอเค อ้าอย่าอย่าผลักเราอย่างนั้นอย่าผลักเราอย่างนั้นต่อยแม่งเลยเดี๋ยวกูต่อยตาแตกมีคนตายด้วยโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้เราจะตกเอานะ โอเคมาตรงนี้มาตรงนี้อ้าเกือบตกโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะ เราเราเราต้องเกาะต้องเกาะมันขึ้นเหรอ อ้า ไปด้วยไปด้วยเออผมได้พลอยด้วยอู้โหดเกินเฮ้ยแต่มันก็โหดเกินไปอะเปล่าเฮ้ยโหดเกินโอเคเดี๋ยวขอลองเล่นอีกตาที่ติดใจนะครับติดใจ map ฟรีเนี่ยพอดีไม่ค่อยมีตังค์เอาละครับคุณผู้ชมอันนี้เขาก็เล่นต่อเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคเออเออกูมีโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 จะกำลังจะบอกว่ากูมีความโหดมาจาก minecraft เลยเฮ้ยเดี๋ยวอย่า ลาวามาแล้วเอ้ยว้าว ไปดิไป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  ฮ่าฮ่าตกลาวา โอ้ my god อีพอเล่นได้พอเล่นได้ ใครบอกไอ้แต่แม่งเล่น Roblox ไม่เป็นหวาเดี๋ยวต่อยเลยโอเคเดี๋ยวเราไปหาเล่นๆก่อนนะครับผม Attack on Titan เอเรนเยเกอร์ของผมแหมชอบจัดเลยเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ map ฟรีเปล่าอยากเล่น map ฟรีอ่ะเขาให้กด play ไปนะครับผมแล้วมันจะมีอะไรต่อนะฮะอ่ะกด play ไปแล้วก็โอ้โหเฮียทำไมหัวมันโล้นอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมหัวมันโล้นอย่างนี้โอ้ต้องซื้อของนะครับ เออแล้วผมมีตังค์ปะวะผมมีอยู่แค่ร้อยโอ้โหเดี๋ยวเอาดาบนี้ไปก็แล้วกันให้เราทำไงต่อเพื่อนให้เราโหวตเหรออ๋อโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วด่านป่านะครับผม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมันมาว่ะ มา เยเค ฟันเพื่อนตัวเองเหรอหรือว่าให้ไปฆ่าไทตรอนไททรันแล้วผมจะใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติได้จังไซ มันใช้ไงอ๋อมาดิมามาใช้ตรงไหนวะ เมื่อกี้กูกดตรงไหนมาแล้วมาแล้วโอเคเมื่อกี้ผมกดมั่วนะครับตัวคิวปะ มาอ๋อ เอ้ยไหนด้านมาหาผมกูยังใช้เครื่องกระจายไม่เป็นเลยมาดิอย่าอย่า กูฟันหน้ามึงอ้าว เชี่ยกูโดนทับ เจ็บเออ มันเล่นไงวะเฮ้ยครั้งนี้แม่งเป็นเพลงไอ้นี้เลยว่ากูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าจะใช้สายอ๋อจะใช้สายต้องกดอ๋อกดคิวค้างไปละมา มาหนีก่อนหนี ตาม <laughs> yes แกโอ้เอเลนนายอย่าทำอย่างนั้น นายอย่ามา มา มา หนีก่อนไปโอเคกูเล่นมั่ว เอเลนเราจะไม่ให้นายทำอย่างนั้นหรอกนะทำเอาทำไมไม่ไปแล้วอะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูกดไม่ไปแล้วอะมาอ๋อต้องกดค้างเดี๋ยวเราจะฆ่านายเองเอเลนเยตูด ไปแล้ว ยา อ้าตีน กูลบก่อนเชื่อมันเล่นไงวะอย่าให้เอเลนอย่าให้เอเลนเข้าไปเพื่อ อ๋ออ๋อ ฆ่าฆ่าตัวเอเลนไม่ได้เหรอหรือว่าต้องไปฆ่าตัวอื่นเดี๋ยวผมลองฆ่าไททันตัวตัวตัวหนึ่งของผมดิไปกูเอง มันต้องฟันหลังคอนะฮะ อืมอืมกูกดมั่วด้วยอืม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 เออเออมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วแอม แอมนักปราบไทนักปราบไททัน นักปราบไททันกูเอง เออเออเอ้ยผมติด อ่าโดนมันจับ ผมโดนมันจับเออชีคานานิคูนิโคเอเตเลยไหมนะเอาละครับสำหรับการเล่น Roblox วันแรกของผมก็มีเพียงเท่านี้นะฮะผมอาจจะเล่นเออเออเดอเดอดาดาสับเลอสับละกานะเพราะว่าผมเนี่ยโหลดมาวันนี้แล้วก็ลองเข้าวันนี้เลยนะครับไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะฮะใครที่เล่น Roblox โหดๆเนี่ยก็สอนได้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากให้ผมทำ Roblox บ่อยๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะฮะถ้าผมเล่นเก่งแล้วเนี่ยผมสัญญาว่าจะไปเล่นอะไรที่เขาฮิตๆกันนะผมไป
Okay.
โอเคผมก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะเพราะเพิ่งเล่นครั้งแรกถ้าเล่นไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรวะเนี่ย